ก็ขอ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับวันนี้ ก็เรามาเรียน ต่ออีกในวิชาพระพุทธศาสนานะครับซึ่งวันนี้ก็ จะต่อจากการเรียนครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วพระอาจารย์ได้สอนเรื่องเกี่ยวกับ พระรัตนตรัยนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า นะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับพุทธกิจของพระพุทธเจ้า วันนี้พระอาจารย์ก็จะมาสอนในเรื่องหลัก ของพระธรรม พระธรรมคือหลักคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับซึ่งก็มีเยอะ แต่ในที่นี้พระอาจารย์ก็จะมาสอน ในหัวข้อว่าด้วยเรื่องกฎแห่งกรรมหรือว่าหลักกรรมนั่นเอง นักเรียนจะได้ยินคำว่ากรรม บ่อยนะครับ บางทีเราก็ได้ยินคำว่ากรรมนั้นเป็นไปในทำนองที่ไม่ดีไม่งาม ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยคำว่ากรรม หรือกรรมะเนี่ย แปลตามศัพท์ก็คือแปลว่าการกระทำ นะครับไม่ได้บอกว่าการกระทำนั้นเป็นความดีหรือเป็นความชั่วนะครับ แต่ทุกอย่างนั้นเป็นการกระทำ นี่การกระทำเนี่ย กรรมะที่แปลว่าการกระทำเนี่ยถ้าเราทำกรรมดี เราก็จะเรียกกรรมนั้นว่าเป็นกุศลกรรมนะครับ กรรมไหนที่เราทำแล้วไม่ดี อันนั้นเราเรียกว่าเป็นอกุศลกรรม เพราะนั้นกรรมมีสองอย่างนะครับคือกรรมดี กับกรรมไม่ดี ทีนี้กรรมที่จะดีหรือไม่ดีได้นั้นเนี่ยที่สำคัญที่สุดคือ กรรมหรือการกระทำนั้นเนี่ยต้องกระทำโดยเจตนา คำว่าเจตนานั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจตนาในทางที่ดีหรือว่าในทางที่ไม่ดี แต่การที่จะเป็นกรรมได้เนี่ยต้องมีเจตนา ทีนี้เจตนานั้นที่ทำที่จะทำให้เราเกิดขึ้นในส่วนของเจตนาเนี่ยครับนักเรียนก็จะมีอยู่สาม สามทาง หรือสามอย่างนะครับ ก็คือในการกระทำที่เกิดขึ้นทางกาย เราเรียกว่ากายกรรม นะครับ การกระทำที่เกิดขึ้นทางวาจาเราเรียกว่าจีกรรม นะครับที่เกิดจากทางวาจาหรือการพูด แล้วก็การกระทำที่เกิดขึ้นทางใจ เราเรียกว่ามโนกรรม หรือการการกระทำการเกิดขึ้นทางจิตหรือเกิดทางความคิด เพราะนั้น ทั้งสามอย่างนี้ก็ เป็นทางทำให้เราเกิดขึ้นกรรมคือการกระทำนั้นทางกายทางวาจาและก็ ทางใจนะครับ เพราะนั้น กรรมไม่ว่าเราจะทำทางกายทางวาจาหรือว่าทางใจก็แล้วแต่ เราจะต้องได้รับ ผลของการกระทำนะครับ ถ้าเราทำกรรมดีผลที่เกิดจากเจตนาดีผลก็เกิดในทางที่ดีแก่เรา แต่ถ้าเราทำเจตนาในทางที่ไม่ดี ผลที่เกิดขึ้นก็จะไปเกิดในทางที่ไม่ดีแก่เราด้วยนะครับ เพราะนั้น ผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเราทั้งทางดีหรือไม่ดีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวิบากกรรม หรือเป็นวิบากกรรมเป็นวิบากกรรมก็คือเขาเรียกว่าเป็นผล ผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำทั้งทางดีและก็ทางที่ไม่ดี นักเรียนจะได้เคยได้ยินคำว่าความหมายโดยทั่วไปเราเคยได้ยินว่าคนทำกรรมอย่างไรก็จะต้องได้รับกรรมอย่างนั้น เปรียบดังเสมือนคนที่ปลูกพืชเช่นใดนะครับก็จะต้องได้รับผลเช่นนั้น เช่นเขาบอกว่าถ้าคุณปลูกมะม่วงเนี่ย มันก็ต้องเป็นมะม่วงปลูกมะม่วงจะเป็นต้นกล้วยต้นอ้อยก็เป็นไปไม่ได้ เราหว่านพืชในนาเป็นข้าวผลที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นคือข้าว ฉันใดก็ฉันนั้นการกระทำของเราก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะนั้นเราจะได้ยินว่า เนี่ยทำอย่างไรได้อย่างนั้นปลูกพืชอย่างไรก็ได้อย่างนั้น หรือว่าความหมายโดยทั่วไปอีกเช่นว่าทำคนใดทำกรรมดีจะต้องได้ดี คนใดทำความชั่วจะต้องได้รับความชั่ว แต่บางคนก็บอกว่า ทำไมทำกรรมดีแล้วไม่ได้ดี ทำไมทำกรรมชั่วแล้วกลับได้ดี อย่างนี้ก็มีนะครับ หรือว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วอย่างนั้นไม่ใช่นะครับเพราะตามหลักพุทธศาสนานั้นกรรมเนี่ยจริงๆแล้วอยู่มีอยู่สามประเภทนะอันนั้นถ้าพระอาจารย์พูดถึงไปก็จะลึกมากจนเกินไป แต่ก็กล่าวให้เบื้องต้นว่าก็คือหนึ่ง อะไร กรรมทำให้เราเกิดเพราะนั้นเรามีหน้าที่คือทำให้เราเกิด อันนี้ก็เรียกกรรมมีหน้าที่เป็นต้นนะสองก็คือกรรมมีน้ำมีเวลา คำว่ามีเวลาหมายความว่ากรรมบางอย่างให้ผลแก่เราในชาตินี้กรรมบางอย่างให้ผลในเราในชาติหน้าหรือกรรมบางอย่างให้ผล แก่ตัวเราในชาติต่อๆไปอันนี้ก็เรียกมีเวลา เพราะนั้นเวลาเราทำกรรมดีทำไมกลับไม่ได้ดีคนทำชั่วกลับได้ดีอันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าบางทีก็เกิดจากผลกรรมที่เขาทำไว้ที่เป็นความดีไว้ในอดีตชาติที่ผ่านมาผลแห่งกรรม กรรมดีให้ผลแก่เขาทั้งๆที่เขาประพฤติตนเป็นคนชั่วเป็นคนไม่ดีต่างๆอันนี้ก็คือการมีเวลา นะแล้วก็สามประเภทกรรมก็คืออะไรกรรมมีน้ำหนัก น้ำหนัก นะว่าน้ำหนักไม่ได้เอานะไปชั่งเป็นน้ำหนักเป็นอะไรนะหมายความว่ากรรมมีน้ำหนักก็หมายความว่า กรรมหนักกับกรรมเบานักเรียนกรรมหนักกับกรรมเบาหมายความว่ากรรมที่เป็นกรรมหนักเช่นอะไรบ้างเช่นฆ่าพระอย่างเงี้ยเป็นกรรมหนักเช่นใครฆ่าพ่ออย่างเงี้ย เป็นคนฆ่าแม่หรือฆ่าพระอรหันต์หรือคนที่ทำร้ายพระพุทธเจ้า นะครับ ให้ให้เลือดออกหรือนะครับเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกรรมหนักมากเลยเป็นอนันตริยกรรมเพราะฉะนั้นเราอย่างฆ่าคนอื่นเยอะแยะมากมายนะก็เป็นกรรมอยู่แล้ว แต่ถ้าคนใดมาฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ยเรียกว่ากรรมหนัก พระพุทธศาสนาเราเรียกว่าเป็นอนันตริยกรรมอนันตริยกรรมแปลว่ากรรมที่ห้าม ห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานคือใครใครใครทำกรรมพวกนี้ตายไปแล้วนี่ไม่ให้ขึ้นสวรรค์ประตูสวรรค์นี่ปิดเลย เปิดประตูอย่างเดียวคือประตูนรกคอยต้อนรับบุคคลที่ทำอนันตริยกรรมเหล่านี้ นะห้ามสวรรค์ด้วยห้ามนิพพานด้วยก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็ไม่ได้ เพราะนั้นนี่ก็คือกรรม กรรมมีหน้าที่ที่ต้องทำคือหนึ่งให้เกิดสองก็คือมีเวลาสามก็คือมีน้ำหนักอันนั้นก็ถ้าพูดถึงก็จะลึกเข้าไปอีกนะครับ ทีนี้กรรมคือการกระทำนั้นเนี่ย นะครับนักเรียนถ้ามองให้ลึกซึ้งจริงๆแล้วเนี่ย นะครับโดยพื้นฐานทั่วๆไปก็คือที่พระอาจารย์บอก ทางกุศลกรรมกับอกุศลกรรมนะครับคือทำดีทำชั่วต่างๆ เพราะนั้นนักเรียนจำคำพระอาจารย์ในทางที่เกิดหลักกรรมเนี่ย ที่มันเป็นกุศลก็ได้เป็นกุศลกรรมบทหรือเป็นอกุศลกรรมบทเนี่ยกุศลกรรมบทคือกรรมในฝ่ายดีอกุศลกรรมบทคือกรรมในทางที่ไม่ดี เพราะนั้นนักเรียนจำง่ายๆจากสูตรพระอาจารย์นะครับก็คือให้จำว่าทางที่ทำให้เราเกิดกรรมเนี่ยมีอยู่สามทาง คือทางกายทางวาจาและก็ทางใจ ทางกายจะเกิดขึ้นได้สามทาง เราเรียกว่า กายกรรมสาม วจีกรรมจะเกิดขึ้นได้สี่ทางเรียกว่าวจีกรรมสี่ แล้วก็มโนกรรมที่เกิดขึ้นทางใจเกิดได้สามทางเรียกว่ามโนกรรมสาม เพราะนั้นเราเคยได้ยินคนพูดอยู่เสมอว่ากายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม รวมแล้วสามสี่สามนี่ก็เป็นสิบประการ เพราะนั้นสิบประการนี้เป็นทางกายทางวาจาทางใจทำให้เราเกิดขึ้น จากการกระทำที่เรียกภาษาทั่วไปว่าเป็นกุศลกรรมบทคือทางที่ทำให้เราต้องต้องทำกรรมนะครับ เพราะนั้น คนที่ทำกรรม ว่าจะเป็นกรรมดีหรือไม่ดีต่างๆเหล่านี้นะครับพระอาจารย์จะพูดถึงทางเกิด เกิดขึ้นก่อน ในสามลักษณะสามทางก่อนนะครับทางกาย ทางกายที่เกิดขึ้นสามประการนะครับ ก็คือกายกรรมที่ทำก็คือ การที่เรียกว่า เราไม่ ไม่ไม่ไม่ฆ่าสัตว์นะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นศีลข้อที่หนึ่งแล้วนะครับ ประการที่สองก็คือเราไม่ลักทรัพย์ นะครับไม่ลักทรัพย์ นะครับของผู้อื่นเจตนาที่จะขโมยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับประการที่สามก็คือ อ่าไม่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 ทำสิ่งเสพติดของมึนเมาต่างๆอันนี้เรียกว่าเกิดขึ้นทาง ทางส่วนหนึ่งเรียกว่าทางกายกรรม สามประการ ส่วนอีกประการหนึ่งก็คือเกิดขึ้นทาง เรียกว่าทางวจีกรรมวจีกรรมที่เกิดขึ้นทางวาจาก็มีอยู่สี่ประการ สี่ประการนี้ที่เกิดขึ้นทางคำพูดนักเรียนเคยได้ได้ได้เรียนได้ ศึกษาอยู่แล้วก็คือการที่เราไม่พูดเท็จ การที่เราไม่พูดส่อเสียด การที่เราไม่พูดคำหยาบ หรือการที่เราไม่พูดคำเพ้อเจ้อต่างๆเหล่านี้นะครับอันนี้ก็เรียกว่า เป็นวจีกรรมเป็นกุศลกรรมที่เกิดขึ้นแล้วนะครับกับตัวเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย นักเรียน กายกรรม ที่เกิดขึ้นสามประการก็ดีกายวจีกรรมที่เกิดขึ้นสี่ประการก็ดีแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งคือเรียกว่ามโนกรรม มโนกรรมที่เกิดขึ้นก็คือ สามประการเนี่ย ก็คือหนึ่งเราไม่ ไม่โลภอยากได้ของเขาหนึ่ง คือเราไม่คิดโลภ ของคนอื่นที่มาเป็นของมาเป็นของของตนนะครับ แล้วก็ประการที่สามก็คือ เรา ประการที่ประการที่สองก็คือไม่พยาบาทปองร้ายคือไม่คิดประทุษร้ายเขาไม่คิดจะทำลายเขาไม่คิดจะเบียดเบียนเขาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็ประการที่สามก็คือไม่มีความเห็นที่ผิดจากทำนองครองธรรมหรือจากกฎหมายจากหลักธรรมหรือก็จากจารีตประเพณีอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เพราะนั้นอันนี้เรียกว่าเป็นหลักกรรมที่เกิดขึ้นทางมโนกรรมคือเกิดขึ้นทางจิตใจ เพราะนั้นทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดีนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้น ในเรื่องเกี่ยวกับกฎแห่งกรรม ที่ในปัจจุบันเนี่ย ถามว่าอะไรที่ทำให้ วิธีการที่เราจะสร้างกรรมดีเราต้องทำอย่างไรนะครับ หลักการวิธีปฏิบัติตนในการสร้างกรรมดีก็คือหนึ่ง เราต้องมีความละอายครับคนเราเนี่ย ความละอายและความเกรงกลัวต่อการทำชั่วของตัวเอง นะครับ ต้องคิดถึงผลกรรมที่ตัวเองทำแล้วว่าจะต้องได้รับไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่วในสิ่งที่ตัวเองกระทำ ประการต่อมาคือมีสติสัมปชัญญะ คือทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีจิตใจที่ มีความระลึกได้คือมีสติก่อนทำก่อนพูดก่อนคิด แล้วก็มีสัมปชัญญะคือความรู้ตัวว่าเราขณะที่เรากำลังทำกำลังพูดกำลังคิดสิ่งใด คือให้มีสติให้มากๆนะครับก่อนทำไตร่ตรองใคร่ครวญก่อนนะครับ แล้วก็มีความอดทนอดกลั้นในตนเองนะครับ ตลอดถึงมีความรับผิดชอบมีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง นะครับแล้วก็ พยายามที่จะคบหา คนดีนะครับคบคนดีคนคบคนที่ จะเป็นมิตรของเรานะครับแก่ตัวเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็นักเรียนก็ ตรงนี้แหละก่อนทำสิ่งใดก็ได้แต่ก็ให้เราอายชั่วกลัวบาปแล้วก็คิดก่อนทำเสมอในสิ่งต่างๆนะครับ ทำอะไรก็ต้องนึกถึงความถูกต้องดีงามหรือสิ่งใดที่ไม่ถูกต้อง ก็ไม่ควรทำนะครับสิ่งใดที่ถูกต้องดีงามก็ ต้องต้องต้องตั้งใจแล้วก็ต้องที่จะทำในสิ่งนั้นให้ได้นะครับ ประการต่อมาคือถ้าหากว่านักเรียนมีความเชื่อในเรื่องของกรรมแล้วเนี่ย นักเรียนจะได้รับประโยชน์จากการศึกษาในเรื่องของกฎแห่งกรรมอย่างไรนะครับประการแรกก็คือ อมีความเชื่ออย่างถูกต้องแล้วก็คือ อ เราจะกระทำอะไรก็ได้แต่นะครับ เราคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนั้นเราย่อมได้รับผลตอบแทน นะครับ จากการกระทำในตัวของเราเองนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นผลตอบแทนของที่จากการกระทำของเรานั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพราะอำนาจเกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เกิดขึ้นจากอะไรจากตัวเราของตัวเราเองที่เราเป็นผู้กระทำนะครับ แล้วก็ประการต่อมาคือมีความเชื่อมั่นในตนเอง นะครับ จะทำสิ่งใดมีความอดทนอดกลั้นนะครับแล้วก็ไตร่ตรองพิจารณาก่อนทำ สิ่งต่างๆนะครับคิดก่อนทำว่าทำไปแล้วมันจะเป็นผลร้ายแก่ตัวเราไหมมันจะทำร้ายตัวเราไหมมันจะเบียดเบียนครอบครัวเราไหมมันจะเบียดเบียน บุคคลอื่นไหมก็คิดใคร่ครวญก่อนนะครับคนเรา ตัวเราเราทำสิ่งใดเราก็ต้องรู้ตัวของเราเองนะครับ ประการต่อมาก็คือให้เป็นคนมีเหตุมีผลนะครับนักเรียนอย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆต้องพิจารณาดีๆยิ่งในปัจจุบันเนี่ยในยุคปัจจุบันนี้สังคมข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ย นะครับแชร์กันไปแชร์กันมาเรื่องโน้นบ้างเรื่องนี้บ้างอะไรบ้างมากมายนะครับ เพราะนั้นเราจะดูจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ระมัดระวังนะครับแล้วก็ใช้สติปัญญาของเราไตร่ตรองพิจารณาอย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะครับ อ่านั่นอย่าเชื่ออะไรง่ายๆอย่าเชื่อว่าน่าจะเป็นจริงอย่างนั้นน่าจะเป็นจริงอย่างนี้อ่าคงเป็นอย่างนั้นบ้างคงเป็นอย่างนี้บ้างแหล่งอย่างนั้นมาจากตรงนี้ตรงนั้นน่าจะต้องพิจารณาดูก่อนใจเย็นๆอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ อย่าเพิ่งไปคิดอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันน่าจะอย่างนั้นอย่างนี้ก็ นะต้องระวังต้องมีสติสัมปชัญญะนะครับให้มาก ในการที่จะ ดูหรือจะเชื่ออะไรก็แล้วแต่ เพราะนั้นสรุปท้ายก็คือว่า ในเรื่องของกรรมนั้นเนี่ย มีอยู่สองประการหลักๆก็คือ กรรมฝ่ายดีเรียกว่ากุศลกรรมแล้วก็กรรมฝ่ายชั่วเรียกว่าอกุศลกรรมนะครับ ทีนี้กรรมจะเกิดขึ้นจาก การกระทำของเรากรรมะเนี่ยแปลว่าการกระทำแต่การกระทำนั้นที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเลยนะว่าการกระทำที่จะเป็นกรรมได้นั้นต้องเป็นการกระทำโดยเจตนา ไม่ว่าเจตนาดีหรือเจตนาร้าย แต่การกระทำนั้นต้องเป็นการกระทำที่เกิดจากเจตนาคือมีความตั้งใจจริงถึงทำแล้วก็นั่นเรียกว่าจะเป็นตัวกรรม แต่ว่าถ้าหากทำโดยไม่ได้เจตนาเนี่ย อ่าก็ ก็ไม่คิดว่าไม่เป็นกรรมนะครับเพราะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวะเทหิก็คือแปลว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเจตนานั่นแหละคือตัวกรรม นั้นกรรมเกิดขึ้นสามทางคือทางกายทางวาจาแล้วก็ทางใจ ที่เราพูดกันประจำอยู่เสมอก็คือเรื่องกายกรรมสามวจีกรรมสี่แล้วก็มโนกรรมสามนะครับกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามเวลาทำพิธีขอขมากรรมเนี่ยนักเรียน ก็จะบอกว่ากรรมทางกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามกรรมอันใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วได้ล่วงเกินต่อท่านก็ดี ต่อหน้าตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี ขอให้ท่านจงโปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดอย่างเงี้ยเป็นต้นเงี้ย เพราะฉะนั้นเกิดขึ้นทางกายกรรมวจีกรรมแล้วก็มโนกรรมเพราะฉะนั้นวันนี้พระอาจารย์ก็มาสอนนักเรียนว่าด้วยหลักธรรมะนะครับในเรื่องคุณของพระรัตนตรัยคือคุณของพระธรรม นะครับว่าด้วยหลักธรรมคำสอน วันนี้พระอาจารย์ก็จะสอนเรื่องเครื่องกฎแห่งกรรมนะครับก็พอสมควรแก่เวลานะครับก็ให้นักเรียนไป ไปทบทวนนะครับ ไปดูในเรื่องกรรมไม่นั้นก็เปิดใน Google ก็ได้ดูในข้อมูลข่าวสารว่าเรื่องกรรมนะครับพอเรื่องกรรมปุ๊บก็จะบอกเลยว่ากรรมคืออะไรกรรมเป็นยังไงกรรมมีกี่ประเภทอะไรเป็นกรรมอะไรไม่เป็นกรรมอย่างเงี้ยนักเรียนก็สามารถศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็ มีโอกาสก็คงจะได้ เจอกับพระอาจารย์แต่ว่าช่วงนี้ก็ เรียนทางออนไลน์ไปก่อนนะครับ แล้วก็นักเรียนได้ทำทำการบ้านด้วยบางส่วนที่พระอาจารย์ได้สั่งเอาไว้นะครับส่งทาง พระอาจารย์ด้วยนะครับทางโรงเรียนด้วยนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาแล้วก็จะเก็บเป็นคะแนนให้กับนักเรียนทุกๆคนด้วยก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะครับรักษาตัวรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ก็ขอ ให้โชคดีแล้วก็ สวัสดีทุกๆคนนะครับ